นี้นะคะป้าเดียก็จะพาเพื่อนๆนะคะอย่ามายัดไส้ตุ๊กตา เอ่อเขาเรียกยัดตัวตุ๊กตากันแล้วกันเนาะ เอ่อยัดตัวตุ๊กตากันค่ะ โดยใช้ใยอะค่ะ อันนี้จะเป็นใย ที่ไว้ยัดสำหรับยัดนะคะ ยัดตุ๊กตาเนี่ยค่ะ นิ่มๆนะคะ นี่เลยเป็นใย แล้วก็ยัดเข้าไปค่ะ ยัดเข้าไปให้แน่นๆหน่อยเนาะ อันนี้ป้าเดียใช้เข็มนะคะ เข็มก้น ก้นเข็มโครเชต์นี่แหละ ที่เราใช้ถักนี่แหละ ยัดเข้าไปแล้วค่อยๆยัดค่ะ ไม่ต้องรีบ เพราะรูมันก็กว้างอยู่พอประมาณ นี่เลยค่ะ อันนี้ป้าเดียก็ไม่ได้รีบอะไร แล้วก็ ค่อยๆยัดเข้าไป ถ้ายังไม่แน่นเราก็เพิ่มอีกค่ะ แล้วก็เพิ่มใยอีก อืม เนี่ยค่ะ เพิ่มใยเนี่ยค่ะ อืม แล้วก็จับๆของเราไปเรื่อยๆ ให้มันแบบแน่นๆมือหน่อย ชอบแน่นเราก็เอาแน่น แต่ถ้าชอบ เอ่อ ไม่แน่นเราก็เอาแบบนี้ พอประมาณนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องถึงกับแข็งโป๊กนะ เออ พอกำแบบกำนุ่มๆอ่ะ อืม แค่นั้นก็พอ ไม่ต้องถึงกับจนแข็ง ตุ๊กตาหมีแข็งโป๊กอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันจะตึงแล้วมันจะเห็น มันจะเห็นใยใยข้างใน ใยที่มันสีขาวๆข้างในอะค่ะ อ่า มันจะเหมือนกับว่าตรงที่มันเป็นตาตาที่เรา เอ่อ ถักไว้อะ มันจะห่าง ห่างมาก เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะมาปิดรูเนาะ ปิดรูก็โดยใช้เป็น วี ค่ะ เนี่ยค่ะ ปักเข้าไปหนึ่ง ปักเข้าไปสอง ควักออกมา ไอ้ด้ายสีขาวๆนี่เราต้องเก็บออกนะคะ มันจะไม่สวย เนี่ยค่ะ เราก็รวบเลยค่ะ อันนี้เขาเรียกทำ วี นะคะ วี จบ นี่เลย อันนี้ป้าแดงไม่ได้ดึงออกไม่เป็นไร อันนี้เราทำไปก่อน เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมา เนี่ยค่ะ ดึงขึ้นมา นี่เลย แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกอันนึง เนี่ยค่ะ อย่างนี้แหละ ควักมา แล้วก็รวบ เนี่ยค่ะ เขาเรียก วี วี มันจะได้หก หกชุด เพราะมันมีอยู่ สิบสอง เอ็กซ์ มันก็จะได้หกชุด นี่เลยค่ะ เหมือนปิดจบนี่แหละค่ะ นี่เลย ได้แล้วค่ะ ใกล้จะรอบแล้ว เนี่ยค่ะ มันก็จะแคบเข้าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่บางคนเขาก็เอาแต่ไหมเส้นเดียว แต่ประเดี๋ยวเอาสองเส้นเลย มันจะได้ดูหนาดี เนี่ยค่ะ ไม่งั้นมันจะเหมือนบางๆ มันจะดึงง่ายกว่ากันถ้าเราควักเส้นเดียว เอ่อ เอาเส้นบนเส้นเดียว เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อีกช่องนึง อืม เนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะค่อยๆเล็กลงใช่ไหมคะ เพื่อนๆ นะคะ อืม นั่นแหละค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็ดึงด้ายออกนะคะ แล้วก็ตัดด้าย ตัดด้าย ตัดไหมพรมได้ คราวนี้เราก็ใช้เข็มธรรมดาละค่ะ สอยตาม เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละ แล้วก็ดึงออกมานะคะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ อืม แล้วค่อยไปเก็บไอ้ที่ว่าสีขาวๆ แล้วก็เก็บอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงออก ไม่ให้มันเห็นสีขาวๆ เดี๋ยวตรงหมีสีไม่สวย นะคะ เรียบร้อยละ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะใช้เข็มสอยแล้วค่ะ คราวนี้ ก็มาสอยปิดรูนิดหน่อยเก็บได้ค่ะ เก็บ เก็บไหม เขาเรียกเก็บไหมตรงต้นไหมอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยเห็นไหม เรียบร้อย ก็จะเป็นตัวหมีได้แล้วค่ะ หนึ่งตัว นี่จะทำเป็นตัวสีออกชมพูชมพูหน่อยนะคะ พอดีทำขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปประเดียขอบคุณมากเลยค่ะ